เออสดชื่นโอ้ยมะนาวดกเต็มต้นเลยเก็บไปทำน้ำพริกดีกว่าอ่ะ ลูกนี้ก็ยังไม่สุกอ่ะลูกนี้ก็เล็กยังไม่สุกสักลูกเลยมองมันเบลอๆไว้อ่ะ โอ้ ใส่แว่นแล้วมันสุกทุกลูกเลยว่าดูดิลูกมันเลอะเลยเก็บไปทำน้ำพริกซะงั้น เออ จะอ่ะอ่ะ โอ้ กี่โมงวะเนี่ย ไอ้หนูโอ้ยไอ้หนูเอ้ยอายุสายป่านนี้แล้วทำไมไม่ไปลงลำโรงเรียนอ่ะลูกเอ้ย
ก็หนูว่ามีเรื่องให้คิดนิดหน่อยอะยายเลยโดดเลยแล้วกัน
มีเรื่องให้คิด โธ่ พ่อเจ้าประคุณลุ้นจองของยายโอ้ยดูอาจจะเครียดมากใช่ไหมลูก
ใช่ยาย
เออ ไม่เป็นไร ไม่อยากไปก็ไม่ต้องไปก็อีกแค่โรงเรียนมันไม่ทำให้ใครเจริญขึ้นหรอก
ใช่ใช่
เนาะ โดดอยู่บ้านสักวันสองวันก็คงไม่โง่ไปกว่านี้หรอกเนาะ
ใช่ยาย
มามามา ยายโอบกอดทีนึง
เออเออ ครับ
น่ารักจริงๆเลยหลานยาย เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะและไอ้ที่ว่าเรื่องให้เครียดเรื่องให้คิดเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรล่ะลูก
ก็หนูสงสัยอะยาย
อืม
ทำไมพ่อแม่ถึงตั้งชื่อพวกหนูสามคนแบบเนี้ย
นี่มันยังไม่มีใครเคยเล่าให้ฟังเลยเหรอ
ไม่มีเลย
โอ้คืออย่างนี้พ่อแม่ของพวกเราสามคนนั่นน่ะเขาชอบตั้งชื่อลูกตามสถานที่สำคัญสำคัญหรือเหตุการณ์สำคัญ ที่เขาอะทำให้ได้พวกหนูเกิดขึ้นมานั่นนะ
แล้วอย่างพี่ภูวดึงอะยาย
อ้าวเรื่องนี้เนี่ยสนุกเลยตอนนั้นเขาจีบกันใหม่ๆใช่ไหมแอบไปได้เสียกันบนยอดเขาภูกระดึงเขาเลยตั้งชื่อเป็นอนุสรณ์ในความรักว่า ภูกระดึงไง
อ๋อแบบนี้นี่เอง แล้วอย่างพี่ปีใหม่อะยาย
ทำไมอ่ะ
ชื่อเขาไม่สถานที่ซะหน่อย
ก็ยายเพิ่งอธิบายให้หนูฟังไปเมื่อกี้ไงว่าพ่อน่ะชอบตั้งชื่อเกี่ยวกับสถานที่หรือเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่ทำให้ได้ลูกเกิดมาไง ปีนั้นหลังจากได้พี่ภูกระดึงสามปีเขาก็ไปฉลอง anniversary กันในวันครบรอบวันปีใหม่จังหวะนั้นนะเขาดาวห้าสี่สามสองจุดพลุดังตุ้มตุ้มตุ้มพ่อเองแม่เองก็ตั้มตั้มตั้ม จนได้พี่สาวเองออกมาน่ะก็เลยตั้งชื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความรักว่า วันปีใหม่ไง <laughs> พูดแล้วก็น่ารักเว้ยหลานกู <laughs> แล้วก็มีความสุข ฮะ เอ้ย โอ้ยลูกไอ้ลูกหลานโอ้ยหลานสุดที่รักของยายหนูร้องไห้ทำไมล้อถุงยางรั่ว
ยังจะมาเรียกถุงยางรั่วอีกยาย
อ้าว
ชื่อมีเป็นร้อยเป็นพันคนตายตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ตั้งมาตั้งถุงยางรั่วทำไมอะยาย
เอาอยากให้ยายเล่าจริงๆเหรอทำไมต้องตั้งชื่อนี้
ไม่ต้องเลยยาย
อ้าวนั้นไงมันก็
ยังอีก
โอ้ย
คนบ้าเลยชื่อถุงยางรั่ว
ซีเรียสนะ น่ารักจะตายยายยังชอบเลย อ้าว
สวัสดีครับ มีใครอยู่บ้านไหมครับ
อ้าว เอาใครมาหน้าบ้านเราอะลูกฮะ
ผมเป็นครูประจำชั้นของเด็กชายถุงยางรั่วครับ วันนี้เด็กชายถุงยางรั่วไม่ไปโรงเรียนนะครับ
ฮะ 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 เฮ้ยไอ้ไอ้หนูไอ้ถุงยางรั่วของยายรีบไปซ่อนในห้องนอนนะเดี๋ยวยายจะบอกคุณครูว่าหนูอะไม่สบายยายเลยให้โดดโรงเรียนไปลูก
เดี๋ยวยาย
อะไรอะ
ยายต้องไปซ่อนไม่ใช่หนู
เอ้าแล้วทำไมยายต้องไปซ่อนล่ะ
ก็หนูอะไปโกหกครูว่ายายอะตายแล้วตอนเนี้ยศพอะอยู่ที่วัด
เฮ้ยแย่แล้วงั้นยายต้องไปอยู่ที่วัดแล้ว เดี๋ยวก่อนศาลาไหนอะลูก
สาราสี่ยาย
ได้เลยศาลาสิฮ่า เป็นอะไรตายอะ
ลื่นห้องน้ำยาย
ได้เลยยายจะได้แต่งตัวศพถูกตายแล้วไอ้เหี้ยไอ้ร้านเวรอะไรมึงไปโกหกครูอย่างนั้นได้ยังไง
ก็หนูคิดไม่ออกอะยาย
แล้วกูจะต้องทำยังไงกูต้องไปอยู่วัดให้มึงจริงๆงั้นเหรอ
ยายก็ไปลื่นห้องน้ำสิ
เออได้งั้นกูไปลื่นห้องน้ำตายจริงๆให้มันดีกว่าไอ้สัตว์ กูถีบหน้าหงายเลยโหแล้วดูสิก็นั่นครูเลยเหี้ยนะตะกายฝาห้องน้ำกูโอ้โหตายแล้ว กูอยู่ไม่ได้แล้วครูแบบนี้ไปดีกว่า อย่างสีเหลือง yellow มะม่วง mango นายกไอ้โง่เฮ้ อะถ้าทุกคนนะคะคิดถึงแป้งกับมุกโบ๊ะบะแบบนี้ฝากติดตามแป้งในสนั่นเหงือก แม่ แม่ขอร้อง ขอสักทีเดียว